เอามาเบิ่งเหรอว่าไว้ไว้ตาใช่ว่าเห็นหูไหมเห็นว่า มือว่าตามา เอามาดูหน่อย ใช้แว่นตามาเห็นไหมตัดมาแล้วทำไมไม่ ตั้งที่ได้ไหม อ๋อ เบาม่วงใช้แว่นตากันนะ เออตั้งที่ได้ไหมตั้งที่เห็นหูไหมวะ อ้าวแต่ขายมาไหม ขายไงมอง อันนี้ขายไงมองปูตาปูที่สาขา ปูหุ่นคุมปูคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าท้อง อีนั่งหลาว่าวันที่เท่าเกิดเราได้พอวันที่เท่าเกิดแล้ว ส่วนเจ้ามาไก่ว่าเราได้พาว่าทาง พ่อจะเอาเพื่อนมาไล่จากข้างหลังว่าทาง เดี๋ยวที่จะรานาก่อนเดี๋ยวถามอีนางก่อนก่อนนะอาจารย์อีนางก่อนก่อนมาสิ
จ้าปู
เอออีนางก่อนก่อนเป็นจังไร ใช้ข้างไหนพอมาใช้หน่อยค่ะ
จ้าเอาพวกมาปูพ่วงจ้ะปู
ใช้ข้างไหนพอคือใช้หน่อยค่ะ ใช้ที่เจ็ดบาทบาท
จ้า
ของอีนางก่อนก่อนถามว่าใช้ค่ายถือเกถูกไหมพ่อถูกไหมว่าถามอีนางก่อนก่อนว่าถูก เออใช้ค่ายกับใช้ว่าถูกใช้ไหมเนาะ ถูกจักวะ
จ้าไปจ้าจ้าปู
อีนางก่อนก่อนต้องมาใช้ไหมที่เกตมันว่าถูกมันว่าถูกมันว่าถูก ต้องใช้ไหมนะ ใช้เท่าไหร่หูจักไหม
จ้า
หูจักไหมใช้เท่าไหร่
บ่รู้จ้า บ่รู้จ้า
เออว่ารู้กับว่ารู้ละเดี๋ยวใจเย็น แต่ว่าที่ทางพ่วงมาไล่ได้ เอ็งนั่งกองกอไปทางพ่วงมาไล่ให้พอได้
จ้า จ้าปู
เออทางพ่วงมาไล่ให้พอที่เอามาคืนห้างหูจักว่า
จ้า
เอามาใส่ห้างพระ ห่านพระอืม เดี๋ยวพอเบิ่งว่ามีจักพ่วงเนาะมันจะถือโคกกันเลย เอ้าหลายองค์เนาะ หลายองค์หลายนาม ป่าคือเขาพ่วงมาไล่เพิ่งพระทั้งกระจาย เพิ่งพระอนันตนาคราช ทุกโกธนาคราช พร้อมทั้ง ปูทีพระขาวพระประธาน พร้อมทั้ง องค์ไหนเลยเห็นว่า
จ้า
พระพิฆเนศด้วย ปูทีพระขาว ปูบุญคุ้มด้วย บาทเขามันหลายกูดิ ช่างให้มาถือเด้อช่างพระ พวงมาไรมาไหวพระหูจักว่า
จ้า
ขั้นทางว่าถือว่าใดได้วันที่หนึ่งต้องเอาคืนได้วันที่หนึ่งหูจักว่า เอาให้ครบ
จ้าปู่
เออเอาให้ครบทุกพระองค์นะอืม เดี๋ยวก่อนนะเบิ่งว่าที่ทุกว่าที่ทุกว่าที่ทุก เอ็งว่ากองกอนมาหลายแท้ ที่มีเงินถือว่าล่ะ ที่มีเงินถือพวงมาได้ว่าล่ะ
มีอยู่จ้า จ้ามีอยู่จ้าปู่
ว้า มาแพงแพงพวงมาได้กับแพงหลาย เก้าที่เกตกับว่าแม่ เก้าที่แปดจังถึงแหวนเนาะ ตั้งว่าเก้าที่แปดพวงคุณน่ะ เขาจักวะ
เก้าสิบแปด
เออ
จ้า
บาทที่เขาไม่เงินถือว่าละเก้าที่แปดนะ เขาถึงไม่ขายว่าล่ะ
จ้า
พวงมาลัยเก้าสิบแปดพวงนะสำหรับวันที่หนึ่ง เข้าใจไหม
จ้า
สำหรับวันที่หนึ่งไทยพวงมาลัยเก้าสิบแปด ต้องได้ครบทุกพระองค์นะ เข้าใจไหม
จ้า
เก้าสิบแปด
จ้า
อีนั่งกองกอยทางไหนวะเนาะบาท มาทางด่าทางฉวยแค่ว่าทางมันไกลเราไม่พอท่านรู้บอกเคยจังไรกับท่านไหมวะ
ทางใดจ้าปู่
มือนี่หกใจเท่าเก๋
จ้า
มืออื้อกับเท่าแปดไหมวะ เอ้ยมือฮื้อเนี่ย
จ้า
อย่าลืมทำเก้าแปดเด้อพวงมาได้เก้าถึงแปดพวง เข้าใจโอเค
จ้า โอเคจ้าปู่
โอเคโอเค ถามว่าอีนางกองกอจะมีโชคมีลาภไหมไม่น้ำถือว่าไม่พอกับนังทำพวงมาไร่มาเราเด้ คาดว่าเอาพวงมาไร่มาบ่ได้โชคนะ
จ้า
ดีนะ
จ้าปู่
ดีนะที่คิดพอนะดีนะอืม แม่นานว่าได้แล้วว่ามีไผขาดจากคนที่เอาพวงมาไร่มาถวาย เก้าสิบแปดพวงนะ จำไว้นะ
จ้า
หอปู่ที่ผักขาวเก้าเก้าแปดเข้าใจไหมส่งถึงที่เลยเนาะ
จ้าปู่ จ้า
ส่งถึงที่เลยหอปู่ที่ผักขาวเก้าเก้าแปดพวงมาลัยเก้าสิบแปดพวง แค่นี้จบค่ะ ใช้จานวักเสียงเอกเอามาเบิ่งดู เอาจานวักเสียงเอกมาดู ไหนดูสิของวักเสียงเอกมันมีกี่บาท วักเสียงเอกบอกไปตัดแว่นไปตัดไว้ที่เก้าน่ะ
ตัดแล้วปู่
ตัดแล้วเออที่เก้าได้แล้วจ้ะ จานขายก็สิบเก้าเนาะ เออขายบักเสียงเอกที่เก้าบาทตั้งถือได้ไหม ว่าตั้งถือได้ เออไปตัดแล้วไหมหมอตัด ตัดแว่นสายตาน่ะหูตัดหมอตัดแล้วเนาะ ถามว่าบักเสียงเอกตัดมาแล้วมันใช้ได้วะโอ้ยใช้ได้อยู่ไร ว่าที่แรกว่ามันถือว่าได้ว่าได้แค่ ได้รู้ได้ เออ ท้ายตาบักเสียเอกสิบเก้า อีนางมัชชาสิบเก้าของผู้เท่าห้าสิบไม่ได้เลย พอกันเลยไปตัดไม้เห็นว่า แว่นทิพย์เออใช่เราเห็นเขาที่ หัวหินกับเห็นมันบอก มันใช้เก่งคักแน่ ร้อยเก้าสิบเจ็ดว่าทางว่า ป่าเท่าท้ายตาอีมาร้อยเก้าเกต ท้ายตาร้อยเก้าเกตคงได้ของพอนะ แต่ว่าพอว่าคงดีอยู่เลย ร้อยเก้าเกตวันที่แรกพ่อไปเล่นว่าหาชิปเขาว่าหาชิปว่าได้ร้อยคือเท่าบาน ต้องได้ร้อยเก้าเกตคือหลักว่าทาง ร้อยเก้าเกตร้อยเก้าแปดได้อยู่ที่ว่าทางมา พ่อกันเลยเฮ็ดเรื่องอ่ะร้อยเก้าเกตกับร้อยเก้าเกตเขาว่าข้าอยากได้ร้อยเก้าแปดเอาก็ได้ว่าทาง อ่ะได้ทั้งสองของพ่อน่ะ ได้แล้วเรา ของบักเสียเอกได้ที่เก่าของเก่า ไม่เปลี่ยนไป ของบักเสียเอกเรียนขึ้นจากดีที่ว่าได้ ได้ที่เก่า เราจักว่าได้ที่เก่าแล้ว อีนั่งกองกอยหามเรื่องได้ขาดเด้อ ทางพวกมาไล่เก่าถึงแปดพวกหูจักว่า ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล พวงมาลัยเก้าสิบแปดมีไหมคะ เขาก็ตอบว่ามีเยอะเลยค่ะ ส่งไหนคะส่งไหนคะหอปู่ชีผาขาวเลขที่เก้าเก้าแปดนะค่ะบอกเขาว่าจังที่เข้าใจวะ ส่งด่วนนะวันที่หนึ่งห้ามเกินวันที่หนึ่งนะ ถ้าเกินวันที่หนึ่งพ่อไม่เอานะ เข้าใจเนาะ ตั้งช่างเลย ห้าถือได้บีมากคือนกเต่าห้าถือว่าได้บีแผ่วคือนกน้ำคือน้องเออตั้งช่างเลย ตั้งที่ละวันนี้อารมณ์ดีวันนี้วันที่ชาวเก็บ อารมณ์ดีนะ อารมณ์ดีเป็นเพราะอะไร อารมณ์ดีเพราะมีความสุขเขาอ่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบแปดเมื่อฮือเป็นวันโชคหมาน เออเป็นวันโชควันหมานวันที่เอาพวกมาไร่มาชม เก้าสิบแปด เอาไปหอนให้พระทั้งกระจาย เอาไปหอนให้พระด้ามา อนันตนาคราชทุกโกธนาคราชทุกมงเรา พร้อมครับ ปู่ที่ปะขาวปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าทองพร้อมทั้งพระพิฆเนศ อยู่บริเวณแห่งนี้ ทิ้งทักทิมาเป็นทักขีพยานอืม ว่าลูกหลาน มีบุญห่วงทางทางพุทธศาสนาทางประตูโค้งคุดน้ำบอกอท้าราทางให้เป็นวัดเป็นว่าเออถวายทานให้แก่ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า เออถวายเป็นทาน ให้เขาได้ไปทักการะบูชาไปกราบไปไหว้ไปเห็นตัวอย่าง การทำบุญการเสียสละ หูจักว่าวัด หูจักว่าคำว่าวัด คำว่าวัดก็คือวัดใจ
ค่ะ ก็สำหรับแนวทางของปู่ตามื้อนี้เนาะ ปู่ก็ บอกว่าให้เจ้วรรณเอาพวงมาลัยมาเก้าสิบแปดพวงเนาะค่ะ ส่วนเสี่ยเอกก็ค่าคายก็สิบเก้าบาทค่ะ ส่วนสายตาของปู่ตาเราก็คือหนึ่งเก้าเจ็ดคือเก่าเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ให้โชคหมานร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ